新年快乐 ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ 恭喜发财 ขอให้ร่ำรวย 祝你步步高升 ขอให้ก้าวหน้าเจริญเจริญ 祝你身心健康 ขอให้ร่างกายแข็งแรง
新年如意，新年文山。
ขอให้ร่ำให้รวย มั่งมีสุขีสุขี พบแต่ความโชคดี ให้ได้แต๊ะเอียมากมาย โรคร้ายและสิ่งไม่ดี อย่าได้เข้ามากล้ำกราย ขอให้ได้ดังใจ ทุกคนมีแต่เฮงเฮง
ตรุษจีนได้มาถึงแล้ว เทศกาล 新年文山。
ขอให้ร่ำให้รวย มั่งมีสุขีสุขี พบแต่ความโชคดี ให้ได้แต๊ะเอียมากมาย โรคร้ายและสิ่งไม่ดี อย่าได้เข้ามา